แต้วณฐพรถูกเมาส์กลางไอจีพยายามเซ็กซี่ตามใจแฟน แต่ไฮโซณัยดันเก็บรูปแฟนเก่าอย่างวุ้นเส้นไว้ หวานขนาดนี้ยังตกเป็นประเด็นเมาท์มอยของชาวเน็ตสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรกับหวานใจไฮโซณัยที่มักจะมีซีนหวานออกมาโชว์ให้เห็นบ่อยๆ อย่างล่าสุดก็เพิ่งควงคู่กันไปทำกิจกรรมกลางแดดแบบลุยๆ อย่างการเล่นเวกบอร์ด พร้อมกับเผยคลิปโชว์สกิลที่ไม่ธรรมดา แต่งานนี้ก็ไม่วายเจอชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์สาวแต้ว ซึ่งครั้งนี้ก็ได้พาดพิงถึงอดีตแฟนเก่าของไฮโซณัยอย่างวุ้นเส้น โดยบอกว่าแต้วทำทุกอย่างตามใจแฟน แต่แฟนก็ไม่เคยลบวุ้นเส้นออกจากอินสตาแกรมเลย ก่อนจะบอกว่าถ้าตนเป็นแต้วก็คงเคืองมาก โดยมีชาวเน็ตอีกหลายรายเข้ามาร่วมวงเมาส์ ซึ่งบ้างก็บอกว่าแต้วมาผิดทาง เหมือนไม่เป็นตัวเอง พยายามยังไงก็ดูไม่เซ็กซี่ แต่ทำให้ความน่ารัก ความหวานมีเสน่ห์ลดลง ขณะที่บางคนก็เข้ามาแย้งว่า อย่าชินกับภาพลักษณ์ในละครที่เขาแสดงเกินไป คิดไปเองทั้งนั้นว่าเขาต้องเป็นแบบในละคร แต่คงลืมไปว่าเขาทำอาชีพนักแสดง นั่นไม่ใช่ตัวตนของเขา